สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ชาว YouTube นะครับ คังปากน้ำ KP ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสจะมาทำคลิปนะครับชี้จุดจ่ายตังค์นะครับ กับคังปากน้ำนั่นเองนะครับ วันนี้เหรียญวันนี้เนี่ยผมไม่เคยทำมาก่อน และไม่เคยซื้อมาก่อนด้วยนะครับ ไม่เคยเช่ามาก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญแรกแทบจะผมคิดว่าในในช่อง YouTube ของผมด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญอาจารย์เฮงนะครับอาจารย์เฮงไพวันนะครับ เหรียญพรหมสี่หน้าเนื้อเงินนะครับ อันนี้เป็นทรงข้าวหลามตัดนะครับ สองสี่เจ็ดสอง นะครับ เป็นเหรียญเก่ายอดนิยมนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมากมายและหายากมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมเรียกได้ว่า โคตระหายากอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ เป็นพระที่ดีดังแล้วก็ค่อนข้างที่จะ พบเจอได้น้อยและส่วนใหญ่จะพบเจอในสภาพอย่างนี้อย่างเงี้ยสภาพไม่สวยแสนกว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าสวยๆเมื่อไหร่กระโดดไปที่หลายหลายหลายแสนนะครับ อย่างนี้ก็ นี่ นี่โอ้โหแสนกว่าบาทสภาพสึกๆหน่อยนะครับเนี่ยแล้วด้านหลังจะท่านจะเป็นจานอักขระอย่างนี้นะครับเห็นรอยจานแล้วก็จะเห็นว่าร่องรอยนี่ไม่ใช่เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากการเก็บรักษาที่เป็นร่อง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 เห็นไหมครับเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเกิดจากการเก็บรักษาทั้งนั้นนะครับ ก็เลยมีผลต่อราคาหน่อยนึงนะครับมันต้องบอกตรงๆแล้วด้านหน้าข้างสึกนะครับ แต่ถ้าสวยๆนี่หลาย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 แสนนะครับ ยินดีรับเช่าเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญพรหมอาจารย์เฮงไพวันนะครับ นี่เลยเป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคมชัดเจนมากนะครับ ถ้าสังเกตดูง่ายๆนะครับ พรหมสีหน้าเนี่ยนะครับ เวลาหน้าแรกที่เราเห็นเนี่ยห่วงถ้าเป็นห่วงเชื่อมนะครับเองต้องบอกตรงนี้ก่อน เป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพูดตรงนี้ก่อนดีกว่า เป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ นี่เป็นห่วงเชื่อมแบบนี้ เป็นห่วงเชื่อมนะครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับ แล้วก็มาที่หน้าแรกนะครับ หน้านี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยปากท่านเนี่ยคมชัดเจนมากเนี่ยดูขนาดผ่านการใช้งานมานะ ค่อนข้างลึกคมชัดเจนในดวงตาท่านเนี่ยต้องจำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ ต้องจำให้แบบ เรียกได้ว่าขึ้นใจกันเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมแกะบล็อกได้คมชัดเจนมากดูจมูกต่างๆนะครับ แล้วก็ นี่บน ศีรษะของท่านนะครับ คมชัดเจนแบบลึกมากคมมากนะครับ แล้วก็ปลายต่างๆเนี่ยพวกนี้ผมบอกได้เลยว่าเหรียญรุ่นนี้แกะบล็อกได้คมมากเห็นไหมขนาดสึกนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวอักขระยันต์เนี่ยเป็นการแกะบล็อกที่ได้คมมากๆเลย ถ้าสวยๆคงคมกริบแน่นอนนะครับ แล้วก็ดูตานะครับแววตาทั้งสี่ พรมสีหน้าเนี่ยคมชัดเจนหมดนะครับ เรียกได้ว่า คมชัดเจนหมด เอางี้ดีกว่า นะครับขนาดสภาพผ่านการใช้งานมาอย่างนี้ ยังคมคมชัดเจนขนาดนี้เลยนะครับ นี่ เห็นไหม คมมากนะครับ เป็นเหรียญเป็นเหรียญรุ่นที่ ผมบอกเลยว่าคมกริบนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นเป็นพระที่เรียกได้ว่าพระดีแล้วราคาแพงนะฮะ <laughs> นะครับ นี่การแกะบล็อกอักขระเนี่ยเห็นไหมครับ เวลาดูเหรียญรุ่นนี้เนี่ยผมชอบเอียงดูนะครับ แล้วก็ เอียงดูเห็นไหมจะมีเส้นแตกต่างๆนะครับ ในตาคมชัดเจนผิวเนียนตึงนะครับ ถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาก็เถอะ นะครับ แล้วก็เห็นไหมการแกะบล็อกเนี่ยเวลาเอียงดูจริงๆเนี่ยต้องดูมิติอย่างนี้นะครับ คมชัดเจนตั้งเป็นสัน นะครับ ขนาดสึกอย่างนี้ดูครับ ในซอกตาอย่างเงี้ยนะครับ จมูกปากอะไรอย่างเงี้ย คมชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็อักขระยันต์ นะครับ เห็นไหมการแกะบล็อกเนี่ยเป็นถึงแม้จะสภาพอย่างนี้ก็ยังได้ขนาดนี้เลย ผมว่าถ้าสภาพสวยๆก็ ค่อนข้างที่จะสุดเหมือนกันนะครับ ในการแกะบล็อกอย่างนี้นะครับ เห็นไหม อักขระยันต์เนี่ยต้องจำฟอนต์ให้แม่นๆนะครับ ฟอนต์ยันต์นะครับ แล้วก็ใบหน้าของท่านเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป๊ะมากนะครับ ต้องจำด้วยนะครับ ใบหน้าของท่านเนี่ยต้องส่องบ่อยๆ หรือเปิดคลิปวนๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้ผมว่าก็ช่วยได้ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ หูเชื่อมนะครับ นี่ แล้วก็เรามาต่อที่จุดต่อไปนะครับ ก็คือ ตรงนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสำคัญนะครับ เวลาเอียงดูนะครับ เวลาเอียงดูนะ ตรงนี้นะ เวลาเอียงดูเนี่ยนะครับ เวลาเอียงดูเนี่ย ท่านจะเห็นว่า ท่านเห็นว่า ขอบท่านเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ย ขอบเนี่ย ขอบตรงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะตั้งเป็นสันนะครับ แต่ว่าสภาพนี้ผ่านการใช้งานมา ขนาดจะมีร่องตรงกลางไหมครับ ขนาดมีผ่านการใช้งานมาก็ยังเห็นคมชัดเจนอยู่นะครับ อาจจะมีการสึกไปบ้างเห็นไหมบางจุดนะครับ แต่ว่าก็ตามสภาพนะครับ แล้วก็ผิวท่านเนี่ยจะไม่บวม เหรียญท่านจะไม่บวมนะครับ ต้องดูดีๆ เรื่องเหรียญบวมไม่บวมเนี่ยต้องดูจริงๆนะครับ บางทีต้องอาจจะต้องดูจริงๆ แต่ว่าการพูดอย่างนี้แล้วผมก็พยายามให้อธิบายให้เข้าเข้าใจเต็มที่ แต่ว่าเน้นส่อง เน้นดูต่างๆ จุดต่างๆกันดีกว่านะครับ แล้วก็หูห่วงเชื่อมนะครับ และจุดต่อไปเนี่ยนะครับ อันนี้ห่วงยังอยู่เลยนะ นะครับ เนื้อเงินนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ย ด้านหลังจะเป็นจานนะครับ จานจะมีอาจจะมี สองสามแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่กันไปนะครับ แต่ว่านี่ รอยจานนะครับ ถ้าจะเป็นรอยจานอย่างนี้นะครับ บางทีองค์นี้สภาพใช้สึกมากๆนะครับ ต้องเอียงดูดีๆ แล้วพอเอียงปุ๊บเนื้อเงินก็จะสะท้อนแสง แต่ว่าก็จะเห็นรอยจานที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับ อาจารย์เฮงไพรวัลย์นะครับ นี่เลยเหรียญรอยจาน บอกเลยว่าหายาก แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ส่วนใหญ่พบเจอไม่ค่อยสวย พอสวยๆปุ๊บแพงนะครับ เหรียญรุ่นนี้พอสวยๆปุ๊บแพง ผมบอกเลยว่าดูรอยจาน ด้านหลังจะเป็นรอยจานอย่างนี้นะครับ นี่ ด้านหลังจะเป็นรอยจานนี้นะครับ จานอักขระ แบบเรียกได้ว่า เข้มขลังนะ แต่ว่าโอ้โหองค์นี้ใช้สึกมาก นะครับ ดูข้างนะครับ นี่ นี้สึกเลย นะครับ มีการเก็บต่างๆนะครับ แล้วก็ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะผ่านการใช้งานมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ องค์นี้ก็เลยทำให้ เราก็ ประมาณนี้ด้วยกันนะครับ อาจจะได้เห็นบางรายละเอียด เราก็ได้เห็นหลากหลายสภาพ หวังว่าองค์ต่อไปจะได้เช่าได้มีโอกาสเช่าองค์ต่อต่อไปนะครับ อันนี้เป็นองค์แรกนะครับ เหรียญอาจารย์เฮงไพรวัลย์นะครับ เนื้อเงินนะครับท่านใดมียินดีรับเช่านะครับ นี่สวยๆหลายหลายหลายแสนนะครับ หลายหลายหลายแสนนะครับ ถ้าสวยๆนะ นะครับท่านใดมียินดีรับเช่าเลยนะครับ วันนี้ผมคังปากน้ำขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ส่งรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ